แต้ม ตื่นนอนแล้วเหรอลูก แต้มมองกล้องหน่อยสิลูก มองกล้องหน่อย อ้าวหานอนแล้วตื่นนอนแล้วค่ะบิดขี้เกียจ บิดขี้เกียจแล้วเนี่ย เอานอนต่ออ่ะ ตื่นแล้วไม่ให้เหรอลูก แต้ม จะนอนต่อทำไมล่ะตื่นแล้วลูก วันนี้ตื่นแล้วตื่นเลยห้ามนอนต่อนอนทั้งวันแล้ว ตื่นนะครับลูก ตื่นนะลูกนะ ไปกินข้าวไป ไปกินข้าวกินน้ำก่อนไปลูกปะ หนู แล้ว มาทำนอนสิ นี่แหละ หมดฤทธิ์แล้วเนี่ย แต้ม ตื่นได้แล้วลูกไปลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้วแล้ว ลุกขึ้นแล้ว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  <laughs> เจอกวนละ ไปเร็วๆลุกขึ้นลูกไป ไปกินข้าวไป คนเก่ง ขี้เศร้านอนทั้งวันเลยวันนี้ ดูความน่ารักของเจ้าแต้มแมวจอมซนนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วค่ะเริ่มจะสนแล้วนะคะตื่นนอนนะคะ เขาดูดผ้าค่ะเขาชอบดูดผ้าเขาคิดว่าน่าจะเป็น นมแม่นะคะเพราะผ้านุ่มมาก พอตื่นนอนมาเขาก็อย่างนี้ค่ะก่อนนอนเขาก็จะดูดนะคะ ตื่นนอนมาเขาก็จะดูด ผ้านะคะ เขาคิดว่าเป็นน่าจะคิดว่าเป็นนมแม่นะคะ แต้มลูกแต้ม เขาชอบดูดผ้าค่ะดูดตลอด ตื่นนอนก็ดูด ก่อนจะนอนก็ดูดนะคะ เขาคิดว่าเป็นนมแม่แน่นอนค่ะ <laughs>